สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมงคลโชค89ครับ ตอนนี้ก็พิธีบวงสรวงปู่กุดแห่ เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่ง ในนาทีนั้นเองครับ ก็ปู่เพิ่นก็ได้บอกหวยไปพร้อมนะครับเชิญชมคลิปไปพร้อมกันเลยครับ
ณที่พักแห่งนี้สาธุความสุขสวัสดีจงได้เกิดมีแก่ลูกแก่หลานทุกผู้ทุกคนสาธุ
พ่อบาซื้อปูนะครับปู่กุดแห่ครับปู่กุดแห่
สาธุ
ผู้นั่งอยู่ใกล้ก็บอกเพิ่นแน่ ออกซื้อปูเขาแน่
เอาว่าใช่นี้ ว่าให้ลูกว่าใช่นี้
บอกแล้วว่าใช่ไหมนะ
ปู่แกสอนพันปู่กุดแห่พันปีแกสอนปู่ริสุทธ
สาธุ ให้สร้างด้วยย่านวิถีเด้อ ว่าลูกว่าหลาน มาขอพรแล้วก็มาสถาปนาให้มี ที่ ประทับเป็นที่มั่นคงแล้วก็ขอ ให้ปู่เจ้า ทรงสุขสวัสดีให้แก่ลูกแก่หลานท้ายสุดก็ให้มีโชคมีลาภหลายๆหลายๆเพื่อสิได้มาบูรณะปฏิสังขรณ์สถานที่แห่งนี้ สาธุ คาถาเงินล้านพ่อใหญ่กับผ้าว่าแล้วล่ะ เสร็จแล้วครับ
ครับเมื่อ พิธีกรรมบวงสรวงเสร็จแล้วนะครับ
บอกเป็นตัว เอากระดาษมากระดาษมา กระดาษมาให้ผู้เขียน กระดาษผู้ใดเตรียมกระดาษไว้
กระดาษมาครับกระดาษให้มีกระดาษครับ เดี๋ยวเขียนให้ผู้เขียนให้
แผ่นไง มีปากกาบอกคุณไหน เอา
ปูเดี๋ยวนี้ลูกหลานปูนี่กำลังล่อนี่เอา
ได้ สู่พากันได้เบิดสู่พากันมาอยู่นี่สู่มาร่วมงานของโอ้ สู่สิพากันได้เบิดสุขคนนั่นล่ะ สู่ใจเย็นๆสู่ใจเย็นๆสู่ได้แน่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 
สาธุ
ลูกหลานกับข้า ครับเราจะพูดในบทสุดท้ายครับ
สาธุ
46นะครับท่านผู้ชมครับ46ครับ
ตัวเด้อสามตัวเด้อ
ปูลง46ครับ
146 เอาซ้ำนี่ไปก่อนสามตัวกูให้อีลาน้อยกู สูเอาสามตัวไปก่อนเด้อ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 
46นะครับท่านผู้ชมครับ ปูลง46นะครับ
ได้หันมาทางนี้หน่อย เจ๊หันมาทางนี้นะเจ๊
หันมาครับ
พ่อใช้กระเป๋าไหม
โทษได้พะเยออกไปเด้อผ่านเด้อปูเด้อ
เจ๊ได้หันมาทางนี้ ลูกย่างขึ้นรถนะพ่อ
เดี๋ยวครับค่อยว่ากันครับโอเคครับ46นะครับ
กองยาวกองยาว
46นะครับ
46เด้อ46เด้อนี่เด้อ
โอ้โหแทลง46ครับ46ครับ
แต่ว่าทั้งนี้เป็นหนึ่งเด้ออย่าลืมเด้อ
ครับบอครับเพิ่นเอาเพิ่นให้2ตัวครับเพิ่นให้2ตัวแค่นั้นครับ
ไป
แล้วแต่สูสิไปตัดเบ้าเอาเด้อ
ใกล้นะบอกเด้อ
ไทยมี สู สิได้
ขอให้เคลื่อนขบวนนะครับไปตั้งขบวน ที่จะทำการแห่รูปเหมือนหลวงปู่นะครับที่หน้าวัด
แล้วก็ 46 นะคะ
46 746 75
ยกขึ้นสูงๆหน่อย
เน้นๆบ่ค่ะ
ยกขึ้นสูงๆหน่อย
ลูกค่อย
ยก
สโลแกนนะคะ มักกะซื้อนะคะเด้อมักกะจัด
อย่าใส่อย่าใส่
บ่มากกับบ้านกันบ่ถือมาอย่าด่าอีด่านะคะ
ด่าคือเก่าละ
ด่าคือเก่าแล้วว่าซั่น
เจ๊หันมาทางนี้นะจังหน่อย
จ้า
ด้านนี้นะคะ
อย่าบังไหลครับนะมันนิ้วบังครับ
โอ้746กับ75
746กับ75นะครับ แล้วก็46นะครับ
แล้วก็46
746 75แล้วก็46นะครับ
46กับ75ครับ
ลูกขึ้นในที่เจ้าน่ะก็ได้
ตัวเลข
ไปกับเมื่อยแทนเจ้าแม่
ตัวเลขได้
ไปย่านไปบังเพิ่น
โอ้
แม่นค่ะ
มาดูอะไรกันเนาะเนาะ
นี่นะคะ
มาดูห
หันมาทางนี้ค่ะบัดนี้ค่ะ
เลยค่ะเด้อ
ค่ะ
46
โอ้ยเหลี่ยม
746กับ75
746 75
ที่ได้เอ่ยไปนะคะเนาะที่ได้เอ่ยไปก่อนหน้านั้นว่า
น้ำแน่
สายบุญที่มารวมน้ำกันเนี่ยได้เก็บไปแล้วได้จัดจวดต้นนี้ไปแล้วค่ะ
จวดเลย
นี่แหละค่ะ
เจ๊กินดาเราจวดแล้วนะคะท่านผู้ชม
46 746แล้วก็75
เรียบร้อยแล้วค่ะ
46
เบิ่งน้ำแน่ครับมันมือบังครับ
46
มือบังครับ
เจ๊เราก็บอกว่าวันที่27เราจะปล่อย
746 75นะครับแล้วก็46นะครับ
นี่แหละค่ะสามตัวนะ746กับ
75แล้วก็46นะคะสองตัว75
พี่น้องเห็นบ่ครับ
เด้อค่ะเด้อ
มาเป็นตัวเลขค่ะที่วัดพระอาจารย์นิรนามนะคะเจ๊จินดาเราบอกว่าวันที่21
ถือแล้วค่ะเด้อบ่ได้แล้วข่อยน้ำก่อนวางก่อน
ไม่ทีแล้วก็เอาโอ้ยพระท่านไหนน้ำมูจัก
746 75แล้วก็46นะครับท่านผู้ชมครับ
ครับถูกต้องแล้วครับ
ครับเรียบร้อยครับเอาถือเอาทีนี้
เห็นไหมครับ
ครับถือเอานะครับขอบคุณมากครับใครยังไม่ได้ครับ
เบิ้งกันชัด
ครับถ้าชอบตัวนี้ก็ให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณานะครับว่าการลงทุนคือความเสี่ยงนะครับขอให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณาให้ดีนะครับ ก่อนที่ตัดสินใจลงทุนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเพื่อจะบ่พลาดโอกาสอันสำคัญนะครับครับดูบรรยากาศไปก่อนพร้อมกันเลยนะครับเดี๋ยวก็จักหน่อยก็สิมีการทำพิธีนะครับ ต่อไปก็คงจะตั้งกระบวนแห่แล้วครับนะครับ
นั่งเข้าโฮม
จ้า
รอบนานี่ตามใจลูกเด้อรอบนา เดี๋ยวแม่มารอบนาตามใจลูกเด้อบ่เอาที่กองเงาบัดนี้
สาธุครับ นี่แหละครับ ตัวเลขก็จะเป็น746 75ครับ46นะครับ นั่นแหละครับ นะครับ ก็ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ กด ติดตาม กดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะบ่ได้พลาดโอกาสอันสำคัญสำคัญนะครับสำหรับตัวเลขก็ เจจินดากับ ร่างปู่นะครับ ก็ได้ให้ไปแล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวต่อไปก็คงจะเป็นกระบวนแห่นะครับ เดี๋ยวจะดูตามพร้อมกันไปเลยเด้อครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบแค่นี้ก็ได้ครับ อีกหน่อยติดตามคลิปต่อไปนะครับ ครับผม